วันนี้นะคะเจ้ากันกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจะมีรถ D-Max 4 ประตูรุ่น LDA มานำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ ไฟตาโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้า หน้ากระจังเป็นตัวโครเมียมนะคะ ล้อแม็กอลลอยเดิมๆเลยขอบ16ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะทรงสปอร์ตพวงมาลัย multifunction ข้างซ้าย วิทยุเป็นจอสัมผัสค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้ ตัวนี้วิ่งน้อยค่ะ แค่ 40,000 กว่าโลเองนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องหลังที่ฝาท้ายนะคะ ไฟเบรกเป็นไฟเบรก LED ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 459,000 บาท ราคาไม่แรงเลย สนใจทักมาได้เลยนะคะ